โอเค เรากลับมาอยู่ในเกมแมว Battle Cat กันอีกแล้ว ซึ่งผมไปเล่นนอกรอบมา อุบล super rare ก็ได้มาเยอะมากเลยนะ น่ามาดูกันปกติกันก่อน ผ่านไปหมดแล้วครับ แล้วก็สมบัติก็ฟาร์มไปหมดแล้ว เพื่อสู่อนาคตสมบัติก็ฟาร์มหมดแล้ว ไปต่อ แล้วก็นี่ถึงห้องอันนี้ของเทพแมวอะ ซึ่งเราไปเลย ว้าว งูแดง อ้า เลื่อยแม่งก่อนเลยไอ้สัส ว้าว ไอ้เชี่ยแม่งแก๊งสีแดง โอ้โห แม่งมีหมาตำรวจจักรวาล กูเฟลแล้วไอ้เหี้ย ทุบแม่งเลยสัส ทุบมันบ้าแหละ บ้า ไปหมด ไอ้กูลืมเอาน้องน้ำไป โอเค ไป ไปหมด ไป หมดมุกแล้วกู สแปมตัวไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย คือกบ ไอ้เชี่ยกบเอเลี่ยน มึงออกไปดิ เออ โอเค โอเค โอ้ ไม่โอเคแล้ว ไม่โอเคแล้ว ไอ้สัส ไม่โอเคแล้ว โอเค โอเคอยู่ ตีแม่ง เนเฟอร์ ตีโคตรเร็ว โคตรแรง โคตรเถื่อน โคตรโหด โคตรอันตราย ตี ตี เรียบร้อย จบไปสำหรับอีกด่าน จบสิเฮ้ย โอเค โอ้ ต้องเอาตัวมาจากเกราะ เอาฮิปโปก่อน เอามากัน ไอ้เหี้ย มึงใจเย็น โอ้โห ใจเย็น ไอ้ไง บามุดกูตายอีกแล้ว บามุดตายแล้ว กูคิดออกแล้วทำไงดี ไม่มีเลย ลดราคาอยู่ด้วย พระเจ้า ต่อให้มึงจะกด ต่อให้กูจะตบมึงไปแล้วรอบนึง แต่กูก็จะเรียกมึงมา อี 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 โอ อี อี โอ อี ไปเลย แก๊งบามุดกูมาแล้ว ไอ้สัส นี่ไง ไปเลย ทุบแม่ง ทุบแม่ง ทุบ ทุบ ลอยไปขี้ โอ้โห เย้ บ้านที่น่ารักเสียจริงๆเลย แล้วมึงใครเนี่ย โอ้ยหมา หมอ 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 อ้า เฮ้ย มันเลือดน้อยมากเลยนะไอหมาตัวนี้เนี่ย เอ้ย ออกไป ออกไปจากหน้าบ้านกู มันขยับมาหน้าบ้านกูจังหวะไม่ออกมาละทีม ออกมา ว้าว my god ไปละ เอ้ย What the fuck แม่งสองตัวเลยบอส บันบันเวอร์ชันเอเลี่ยน กับไอ้เชี่ยนี่ เอเลี่ยน แม่งมาจากบทเอเลี่ยน บท 2 กับบท 3 มึงไม่เอาไอ้หัวเอเลี่ยนมาเลยล่ะ จะได้ครบ ตีโคตรเร็วโคตรแรงไอ้เหี้ย มาเอ้ยเออ เออ เออเออ เออเออมาเออเออ เออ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  มาดิสัตว์ นี่นี่บัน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 เหรอมึงอะ บันบันแล้วไงวะใครสนวะ โดนสโลว์ไปดิ เรียบร้อยเหลือแต่มึงละไอ้ง่ายนางงู เอ้ยเดี๋ยวนะเพลง บามุดแก๊งบามุดกูโจมตี โจมตีมาเรื่อยๆโจมตีมาเรื่อยๆโจมตีมัน ลุยมันลุยสวยโอเคคลิปนี้วนจบเพียงเท่านี้แหละ บาย